รุปไว้ให้ 3 สูตรเมื่อกี้ Fs ขณะใดๆมันมีสูตรว่าเท่ากับอะไรครับแรงฉุดขณะนั้นครับ Fs ขณะใดๆมันจะเท่ากับแรงฉุดขณะนั้นครับซึ่งแรงฉุดขณะนั้นมันคือเท่าไหร่ครับกอไก่เนี้ย8 นิวตันครับ นักเรียนจะตอบแล้วครับว่าถ้านักเรียนใช้แรงฉุดอยู่8 นิวตันขณะนั้นแรงเสียดทานที่พื้นต้านมันก็จะเป็น8 นิวตันครับ เป็น8 นิวตันนะตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่เคยท่องสูตรมาว่าแรงเสียดทาน F เท่ากับมิว N F เท่ากับมิว N เนี่ยนักเรียนทำโจทย์ข้อนี้ผิดละ เห็นไหมครับ นะหรือถ้าเป็นข้อขอไข่เขาบอกว่าถ้าเพิ่มแรงฉุดกลายเป็น10 นิวตันแสดงว่าแรงที่นักเรียนฉุดเนี่ยมันจะเท่ากับ Fs max พอดีครับ ใช่ไหมเพราะในข้อขอไข่นักเรียนก็เขียนอธิบายว่าเพราะว่าแรงที่ฉุดมันเท่ากับ Fs max พอดีครับ ถ้าแรงฉุดมันเท่ากับ Fs max พอดีเราก็จะสรุปว่าวัตถุเริ่มจะเคลื่อนที่ครับ ถ้าวัตถุเริ่มจะเคลื่อนที่แรงเสียดทานที่ต้านมันก็จะต้องเป็น Fs max สินะเพราะว่าวัตถุเริ่มจะเคลื่อนที่นะครับ แรงเสียดทานที่ต้านก็จะต้องเป็น Fs max ซึ่งคือเท่าไหร่ครับ10 นิวตันเลย เห็นไหมครับ แต่ถ้าเป็นข้อคอควายบอกว่าถ้าเพิ่มแรงฉุดกลายเป็น15 นิวตันครับ ถ้านักเรียนเพิ่มแรงฉุดกลายเป็น15 นิวตัน นะแสดงว่าแรงที่ฉุดมันจะมากกว่า Fs max แล้วครับนักเรียน นักเรียนก็อธิบายว่าแรงที่ฉุดมันจะมากกว่า Fs max ละ ถ้าแรงที่ฉุดมากกว่า Fs max นักเรียนก็จะสรุปว่าวัตถุจะสามารถเคลื่อนที่ได้ เห็นไหมครับถ้าวัตถุสามารถเคลื่อนที่ได้แรงเสียดทานที่กระทำก็จะต้องเรียกว่าแรงเสียดทานจลน์ เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนว่าแรงเสียดทานที่ต้านมันก็จะคือแรงเสียดทานจลน์ ใช่ไหมแล้วแรงเสียดทานจลน์มันคืออะไรครับแรงเสียดทานจลน์มันก็จะเท่ากับมิว K คูณ N ครับ แล้วบนพื้นราบแรง N มันเท่ากับ mg ไง นักเรียนก็แทนค่านะครับว่ามิว K มันคือ 0.3 ครับ แล้ว mg มันคือ 20 นิวตันคูณเลขนักเรียนก็จะตอบว่าแรงเสียดทานขณะนั้นมันก็จะเป็น 6 นิวตันครับ เห็นไหมนักเรียนเห็นว่าแรงเสียดทานที่นะพื้นกระทำต่อวัตถุในแต่ละกรณีเนี่ยมันจะไม่เท่ากันครับ มันแล้วแต่ว่าขณะนั้นนะวัตถุมันเป็นอย่างไรครับวัตถุมันอยู่นิ่งหรือว่าเริ่มจะเคลื่อนที่หรือว่ากำลังเคลื่อนที่อยู่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราออกแรงฉุดแล้วนักเรียนไม่รู้ว่าวัตถุมันเคลื่อนที่ได้หรือเปล่าเนี่ยนักเรียนจะต้องมาตรวจสอบว่าแรงที่นักเรียนฉุดกับ Fs max มันจะเป็นยังไงกัน นะแรงฉุดจะน้อยกว่าจะมากกว่าหรือว่านะจะเท่ากันนะครับตัวนี้ อันนี้ก็คือนะตัวอย่างข้อ2นะครับต่อไปครับเรียนนะครับดูถัดไปครับในตัวอย่างข้อที่3ครับเรียนข้อที่3บอกว่าวัตถุมวล m เล็ก วางอยู่บนผิวทรงกลมรัศมี r ณ ตำแหน่งทำมุมทีต้ากับแนวดิ่ง โดยไม่ถลายลงมาครับ แล้วกำหนดว่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานระหว่างวัตถุกับผิวทรงกลมเป็นมิวเขาถามว่าแรงเสียดทานที่ผิวทรงกลมกระทำต่อมวล m เล็กอยู่ขณะนั้นนะเป็นเท่าไหร่ครับ เขาถามว่าแรงเสียดทานที่ผิวทรงกลมกระทำต่อวัตถุอยู่เป็นเท่าไหร่ครับ เรียนตอบอะไรครับ ตอบอะไรครับนี่ครับนี่นะก็บอกว่าถ้าเกิดว่ามีนะทรงกลมอยู่ใบหนึ่งนะครับ นะแล้วถ้าเกิดเขาเอาวัตถุก้อนนี้นะครับไปวางไว้บนผิวทรงกลมโดยวางไว้ณตำแหน่งซึ่งนะทำมุมทีต้าอยู่กับแนวดิ่งนี้ แล้วก็บอกว่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานระหว่างวัตถุกับผิวทรงกลมเนี่ยมีสัมประสิทธิ์ความเสียดทานเป็นมิว เขาถามว่าแรงเสียดทานที่ผิวทรงกลมกระทำต่อวัตถุก้อนนี้อยู่เนี่ยเป็นเท่าไหร่ครับ ถ้านักเรียนเขียนแรงกระทำต่อวัตถุก้อนนี้แน่นอนครับว่ามันจะต้องมีแรง mg ฉุดลง ถูกไหมครับแล้วนะทรงกลมก็ต้องออกแรง N ดันวัตถุไว้ในแนวตั้งฉากถูกไหมครับ แล้วผิวทรงกลมก็ต้องออกแรงเสียดทานดันต้านวัตถุไว้ครับ ก็ถามว่าแรงเสียดทานตัวนี้เป็นเท่าไหร่ครับ แรงเสียดทานตัวนี้นะ ซึ่งจากตัวนี้ถ้าเกิดว่านักเรียนแตกแรง mg ตัวนี้ ถ้าเรียนแตกแรง mg ตัวนี้นะครับเข้าสู่แนวนี้ กับแตกแรง mg เข้าสู่แนวนี้ไปเนี่ย ตัวนี้ทีต้าตัวนี้ก็ต้องมุมทีต้าด้วยใช่ไหมครับ นั้นนักเรียนแตกแรง mg เข้าสู่แนวนี้มาชิดมุมนักเรียนก็ต้องได้เป็น mg cos และถ้าเรียนแตกแรง mg ตัวนี้ออกมาสู่แนวนี้ออกมาห่างมุมมันก็ต้องได้ mg sin แล้วแรง mg ตัวนี้ก็หายไป ใช่ไหมแล้วเขาถามว่าแรงเสียดทานที่ผิวทรงกลมกระทำต่อวัตถุก้อนนี้อยู่เป็นเท่าไหร่เนี่ยนะครับเราเด็กก็อ้างงี้ใช่ไหมครับว่านะเพราะว่าแรงเสียดทาน F มันเท่ากับมิว N ใช่ไหมครับแต่นักเรียนเห็นว่าตามรูปนะครับตามรูปเนี่ย นะจากรูป นะแรง N ที่ดันขึ้นไปมันก็จะเท่ากับ mg cos ครับ จริงไหมครับ นักเรียนก็แทนค่าลงมาใช่ไหมครับว่า n มันเท่ากับ mg cos ก็ตอบว่าแรงเสียดทานมันก็จะเท่ากับมิว mg cos ถูกไหมครับ จริงไหมครับ ใครลอกตรงนี้ไปนะครับเสร็จตรงนี้แล้วเนี่ยนักเรียนช่วยเขียนด้วยนะครับว่า ผิดครับ นะใครลอกไปแล้วช่วยเขียนด้วยนะผิดครับนะครับแต่ถ้าผู้หญิงก็ผิดค่ะ ผิดนะครับนะอันนี้ผิดนะครับ แล้วนะอาจารย์เชื่อเลยครับว่าถ้าเป็นข้อสอบนะครับเขาจะวางช้อยที่1ไว้เลยครับว่าแรงเสียดทานเท่ากับมิว mg cos ครับ แล้วนักเรียนหลายๆคนนะครับนักเรียนก็ทำไมครับนานๆจะทำได้สักข้อใช่ไหมครับนะรีบดีใจวงเลยแล้วบอกโอ๊ยข้อสอบง่ายเหลือเกินนะครับที่ไหนได้ผิดไปแล้วครับ ไม่ใช่ครับใครตอบว่าแรงเสียดทานเท่ากับมิว mg cos นี่ผิดนะครับนี่ผิดครับ ทำไมถึงผิดล่ะครับนะนักเรียนอ่านโจทย์ดีๆครับนะโจทย์ก็บอกว่าวางไว้ณตำแหน่งซึ่งทำมุมทีต้ากับแนวดิ่งแล้วมันไม่ถลายลงครับ คำว่ามันไม่ถลายลงแสดงว่าขณะนี้มันทำไมครับมันอยู่นิ่งครับ ถ้ามันอยู่นิ่งแรงเสียดทานที่กระทำมันจะต้องเป็นอะไรครับ เป็น Fs ขณะใดๆครับ แล้ว Fs ขณะใดๆมันมีสูตรว่าเท่ากับแรงฉุดขณะนั้นครับนักเรียน ซึ่งแรงฉุดขณะนั้นอยู่มันจะคือแรงอะไรครับ mg sin ครับ มันจะตอบว่าแรงเสียดทานที่กระทำอยู่ขณะนี้มันจะ mg sin ครับเรียน ตอบว่า mg sin ครับไม่ใช่ตัวนี้ครับตัวนี้ผิดครับ ตัวนี้ผิดนะเป็นวิธีทำที่ถูกต้องนะครับเราเด็กก็ต้องเขียนอธิบายอย่างเงี้ยครับว่านะเพราะว่าวัตถุมันอยู่นิ่ง นะเพราะว่าวัตถุมันอยู่นิ่งนะครับ เมื่อวัตถุมันอยู่นิ่งแรงเสียดทานที่กระทำมันก็ต้องเป็น Fs ขณะใดๆแล้ว Fs ขณะใดๆมันก็จะมีสูตรว่าเท่ากับแรงฉุดขณะนั้นครับ ซึ่งแรงฉุดขณะนั้นมันก็คืออะไรครับ mg sin ใช่ไหมแรงฉุดขณะนั้นมันคือ mg sin นักเรียน มันนักเรียนจะตอบว่าแรงเสียดทานที่นะพื้นที่ผิวทรงกลมกระทำต่อวัตถุอยู่เนี่ยมันจะต้องตอบเท่ากับ mg sin ครับ ไม่ใช่มิว mg cos ครับ นะเป็นไขลอกไปเมื่อกี้นะเขียนไว้เลยนะครับว่าผิดค่ะผิดครับนะครับ ได้เลยครับในข้อนะที่3นะครับ ต่อไปครับดูถัดไปครับนักเรียนนะครับในข้อที่4เลยครับ ดูนะครับก็บอกว่านะถ้าออกแรง100นิวตันในทิศขนานกับพื้นราบกดวัตถุหนัก6นิวตันให้ติดอยู่กับกำแพง ถ้าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานระหว่างผนังกับวัตถุเป็น 0.1 เขาถามว่าขณะนั้นแรงเสียดทานที่กำแพงกระทำต่อวัตถุอยู่เป็นเท่าไหร่ครับ แล้วก็ถามว่าแรงเสียดทานที่กำแพงกระทำต่อวัตถุอยู่เป็นเท่าไหร่ครับ นักเรียนอ่านโจทย์จะเห็นว่าในโจทย์ 4-5 บรรทัดตัวนี้นะครับไม่มีบอกเลยนะครับว่าขณะนี้วัตถุมันจะอยู่นิ่งๆแบบนี้หรือว่าวัตถุมันกำลังเคลื่อนที่ลงเนี่ย ไม่มีพูดในโจทย์เลย ใช่ไหมถ้าเราไม่รู้ว่าวัตถุมันอยู่นิ่งๆแบบนี้หรือว่ามันกำลังเคลื่อนที่ลงเนี่ยถ้านักเรียนไม่รู้นักเรียนจะต้องทำไมก่อนครับนักเรียนจะต้องมาเปรียบเทียบแรงที่ฉุดกับอะไรครับ Fs max ดู เห็นไหมครับนั้นเวลาทำข้อนี้นะครับนักเรียนนะจะต้องมาเปรียบเทียบแรงที่นักเรียนฉุดนะครับกับ Fs max ดูครับนักเรียนถ้านักเรียนเขียนแรงกระทำต่อวัตถุก้อนนี้ดูนะครับนักเรียนเขียนว่าณขณะนี้นะครับมันจะมีแรง mg ฉุดลงอยู่6นิวตัน ใช่ไหมครับแล้วขณะที่เราออกแรง100ดันวัตถุไปทางขวาการที่มันไม่จมเข้าไปในกำแพงเป็นเพราะว่ากำแพงมันจะต้องออกแรงดันตั้งฉากไว้ครับเขาเรียกว่าแรง N แล้วขณะนั้นมันก็จะมีแรงเสียดทานจากกำแพงต้านวัตถุไว้ แต่ขณะนี้เรายังไม่รู้ว่าวัตถุนี้จะอยู่นิ่งแบบนี้หรือว่าวัตถุมันกำลังเคลื่อนที่ลงใช่ไหมครับ นักเรียนก็ต้องมาเปรียบเทียบแรงที่มันฉุดลงกับ Fs max ดูครับ ใช่ไหมแต่ Fs max มันเท่ากับ mu s คูณ n ใช่ไหมครับนักเรียนก็ต้องหาแรง n มาก่อนครับ โดยถ้านักเรียนดูแนวราบนักเรียนเขียนว่าในแนวราบจับซิกมา F เท่ากับ0ครับ ก็แสดงว่าแรงดันไปทางซ้ายจะเท่ากับแรงดันไปทางขวาครับนักเรียนก็จะได้แรง N เท่ากับ100นิวตัน เห็นไหมครับแล้วนักเรียนก็มาหา Fs max ดูครับนักเรียนก็บอกว่าจาก Fs max มันเท่ากับ mu s คูณ n ครับ แล้ว mu s มันคือ 0.1 ใช่ไหมครับ n มันคือ 100 คูณเลขก็ได้10นิวตันครับ เมื่อ Fs max มันเป็น10นิวตันแต่แรงที่กำลังฉุดวัตถุลงอยู่เนี่ยมันเป็นเท่าไหร่ครับ6แสดงว่าแรงที่ฉุดวัตถุลงมันทำไมกว่า Fs max ครับน้อยกว่า เห็นไหมครับนะแรง mg ที่กำลังฉุดวัตถุลงอยู่เนี่ยมันจะน้อยกว่า Fs max นักเรียนก็จะสรุปว่าวัตถุนี้ทำไมครับไม่เคลื่อนที่ครับ นักเรียนก็จะสรุปว่าวัตถุนี้จะไม่เคลื่อนที่ลงครับ ถ้าวัตถุไม่เคลื่อนที่ลงแรงเสียดทานที่กำลังต้านอยู่มันก็จะต้องเป็นอะไรครับถ้ามันไม่เคลื่อนที่มันก็ต้องเป็น Fs ขณะใดๆใช่ไหมครับนักเรียนก็จะต้องอธิบายว่าเพราะฉะนั้นแรงเสียดทานที่กระทำอยู่เนี่ยมันจะต้องเป็น Fs ขณะใดๆครับ แล้ว Fs ขณะใดๆมันก็มีสูตรว่าเท่ากับแรงฉุดขณะนั้นครับ ใช่ไหมซึ่งแรงที่กำลังพยายามฉุดวัตถุลงอยู่ขณะนั้นมันก็คือแรงอะไรครับ mg คือ6นิวตันครับ แสดงว่าแรงเสียดทานที่นะพื้นกระทำต่อวัตถุอยู่ขณะนี้นักเรียนจะต้องตอบเป็น6นิวตัน เอาละครับนะอาจารย์จะขอข้ามนะครับให้นักเรียนลองไปดูในข้อที่8ครับ อาจารย์จะขอนักเรียนข้ามไปดูข้อที่ 8 นะ ดูนะครับก็บอกว่า นะกล่อง 2 กิโลกรัมวางซ้อนอยู่บน 4 กิโลกรัม นะซึ่งทั้งหมดเนี่ยวางอยู่บนพื้นนะซึ่งไม่มีแรงเสียดทานครับ ถ้าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตและสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจนระหว่างกล่องทั้งสองเป็น 0.4 และ 0.2 ตามลำดับ แสดงว่ามิว S มันจะเป็น 0.4 นะครับมิว K จะเป็น 0.2 ครับ แล้วก็บอกว่าถ้าเขาออกแรงผลักกล่องอยู่ ออกแรงผลักกล่อง 4 นิวตันนะครับในแนวขนานพื้นเขาถามว่าจะต้องผลักอยู่ด้วยแรงน้อยสุดเท่าไหร่ครับ จึงจะทำให้กล่อง 2 กิโลกรัมเนี่ยเริ่มจะถลายบน 4 กิโลกรัม นะเริ่มจะถลายบน 4 กิโลกรัมนะครับ เขาถามว่าแรงที่ผลักอยู่น้อยสุดเนี่ยมันจะเป็นเท่าไหร่ครับ ถ้าเรียนมาวาดรูปดูนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็บอกว่าถ้าเอากล่อง2นะวางบน 4 ครับ หน่วยคือกิโลกรัมนะครับ แล้วบอกว่าวางอยู่บนพื้นลื่นแล้วออกแรงผลักดังนั้นถ้านักเรียนออกแรงผลักแล้วถ้าอยู่บนพื้นลื่นทั้งหมดมันจะต้องเคลื่อนที่แน่ๆครับ เพราะพื้นลื่นใช่ไหมครับพอนักเรียนออกแรงผลักทั้งหมดมันจะต้องเคลื่อนที่แน่ นะมันก็กำลังเคลื่อนที่ไปด้วยความเร่งแน่ๆครับ แต่เขาถามว่าขณะนี้นะครับแรงผลักน้อยสุดเท่าไหร่ครับจึงทำให้2กิโลกรัมเนี่ยเริ่มจะถลายบน4ครับ นะ2กิโลกรัมเนี่ยเริ่มจะถลายบน4ครับเขาถามว่าแรงผลักน้อยสุดจะเป็นเท่าไหร่ครับ ดังนั้นเวลาพิจารณานักเรียนต้องมาพิจารณาที่2กิโลกรัมก่อน ถ้านักเรียนเขียนแรงกระทำต่อ2กิโลกรัมนะครับ2กิโลกรัมมันก็ติดไปกับ4ใช่ไหมครับด้วยความเร่ง แล้วขณะนี้นะครับ2กิโลกรัมมันเริ่มจะถลายบน4แสดงว่าแรงเสียดทานที่4กิโลกรัมไปกระทำเนี่ยมันจะต้องเป็น Fs max ครับ เพราะโจทย์บอกว่ามันเริ่มจะถลายไง นะเมื่อ2กิโลกรัมเริ่มจะถลายบน4แสดงว่า4กิโลกรัมจะต้องเอาแรงเสียดทานไปต้าน แล้วแรงเสียดทานที่ไปกระทำต่อ2กิโลกรัมมันต้องเป็น Fs max ครับ เพราะ2กิโลกรัมเริ่มจะถลายบน4ครับ Fs max มันเท่ากับ mu s คูณ n ครับแต่ n มาเท่ากับ mg ใช่ไหมครับ mg ของ2กิโลกรัมนะครับ ขณะนี้2กิโลกรัมมันเคลื่อนที่ด้วยความเร่งไปพร้อมกับ4ครับนักเรียนก็มาอ้างว่าจากซิกมา F เท่ากับ ma ครับ แล้วถ้าเรากำหนดทิศไปทางขวาเป็นบวกนะครับ ดังนั้นแรงลัพธ์ที่กระทำต่อ2กิโลกรัมมันก็คือ Fs max ตัวนี้ครับมันก็จะเท่ากับ mu s คูณกับ n หรือ mu s คูณ mg จะเท่ากับ ma แล้วถ้าเรียนเอา m ตัดไปครับนี่ตัดแชปแชปไป นักเรียนก็จะได้ออกมาว่ามิว s คือ 0.4 ใช่ไหมครับ A G คือ 10 เท่ากับ A ครับนักเรียนก็จะได้ A ออกมาเท่ากับ 4 ละ ใช่ไหมครับพอนักเรียนได้ความเร่งออกมาเป็น 4 เมตรต่อวินาทีกำลังสองแล้ว นะแสดงว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับมันกำลังเคลื่อนที่ติดกันไปด้วยความเร่ง 4 ครับ แล้วถามว่าแรงที่ผลักอยู่เนี่ยเป็นเท่าไหร่นักเรียนก็มามองทั้งหมดเป็นระบบครับ ถ้านักเรียนมามองทั้งหมดเป็นระบบแรงลัพธ์ที่นักเรียนกำลังผลักทั้งหมดไปมันก็จะคือ F ตัวเดียวครับ และพื้นลื่นไม่มีแรงเสียดทานจากพื้นต้านใช่ไหมครับนักเรียนก็บอกว่าถ้านักเรียนมามองทั้งหมดเป็นระบบ จากซิกมา F เท่ากับ ma ซิกมา F ที่กระทำต่อระบบทั้งหมดเนี่ยมันก็จะคือแรง F ที่นักเรียนผลักอยู่แรงเดียวครับ พื้นลื่น นักเรียนก็แทนค่าแรงลัพธ์ลงไปคือ F แล้ว M ก็ต้องเป็นมวลทั้งหมดของระบบครับคือมวล4กับ2ครับ และความเร่งคือ4ครับ ใช่ไหมก็กลายเป็น6คูณ4ก็ตอบ24นิวตันครับ ก็แสดงว่านักเรียนจะต้องใช้นะแรงผลักน้อยสุดอยู่เท่ากับ24นิวตันครับจึงทำให้2กิโลกรัมเนี่ยเริ่มจะถลายบน4ได้ครับ อันนี้ก็คือนะตัวอย่างของข้อสอบแพท2เดือนมีนาปี54ครับเอาละครับดูถัดไปครับเรียนนะครับนะลองดูอีกข้อนะครับในข้อที่9ครับเรียนนักเรียนสังเกตเห็นไหมครับว่าข้อสอบออกมาเนี้ยเรื่องแรงเสียดทานเนี้ยจะออกเยอะค่อนข้างบ่อย เห็นไหมครับค่อนข้างบ่อยนะเพราะเขารู้ว่านักเรียนเนี่ยจะพลาดบ่อยนะครับตรงแรงเสียดทานนะครับก็เลยเอามาออกบ่อยครับตัวนี้นักเรียนดูนะครับในข้อที่9นะครับ นะข้อ9บอกว่านะกล่องกอและขอมีน้ำหนัก40นิวตันและ20นิวตันตามลำดับครับ ในรูที่รูปนะครับนะกล่องกอวางบนพื้นโต๊ะ เอาเชือกโยงห้อยด้วยกล่องขอห้อยอยู่ในแนวดิ่งนะครับ แล้วก็บอกว่านะกล่องคอจะต้องมีน้ำหนักน้อยสุดกี่นิวตันครับ จึงไม่ทำให้กล่องกรอเนี่ยถลายครับ เขาถามว่ากล่องคอที่วางซ้อนอยู่เนี่ยน้ำหนักน้อยสุดต้องเป็นเท่าไหร่ครับจึงทำให้กล่องกรอเนี่ยไม่ถลายครับ งั้นเราต้องมาพิจารณาน้ำหนักน้อยสุดของคอแล้วทำให้กอเนี่ยเริ่มจะถลายครับ เราต้องมองงี้นะว่าคอเนี่ยน้ำหนักน้อยสุดเท่าไหร่แล้วทำให้กอเริ่มจะถลายครับโดยกำหนดว่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตระหว่างพื้นโต๊ะกับกล่องกรอเนี่ยมันเป็น 0.2 ครับ นะครับ งั้นข้อนี้เวลาทำนะครับนักเรียนต้องรู้ว่าตอนที่เราพิจารณาเราจะต้องพิจารณาตอนที่ กล่องกอมันเริ่มจะถลายดังนั้นแรงเสียดทานที่พื้นโต๊ะกระทำมันต้องเป็น Fs max ครับ นะ Fs max นะนักเรียนต้องรู้ตรงนี้นะครับนักเรียนนะครับ ถ้าเกิดอาจารย์สมมุตินะครับ ดูนะครับดูเฉลยนะ ถ้าอาจารย์สมมุติว่านะกล่อง คอมีน้ำหนักเป็น W เล็ก น้ำหนักนะ แล้วเราเห็นว่าถ้านักเรียนดูที่พื้นโต๊ะนะครับขณะนี้พื้นโต๊ะมันจะออกแรง N เนี้ยดันยกวัตถุไว้ครับ ถ้าเรียนดูนะครับนะขณะนี้นะครับพื้นโต๊ะมันจะออกแรง N ดันวัตถุไว้ซึ่งแรง N ที่พื้นโต๊ะดันวัตถุไว้มันก็จะเท่ากับน้ำหนักรวมทั้งสองก้อน เห็นไหมครับแสดงว่าแรง N ที่พื้นโต๊ะดันไว้เนี่ยมันจะเท่ากับน้ำหนักของกอและคอรวมกัน แรง N นะครับและเมื่อกี้บอกแล้วว่าเราจะพิจารณาน้ำหนักของคอน้อยสุดแล้วกอเริ่มจะถลายเพราะฉะนั้นแรงเสียดทานที่พื้นโต๊ะกระทำมันต้องเป็น Fs max ครับ นะ Fs max ใช่ไหมครับ ก็จะมี Fs max ต้าน แล้วถ้าเรียนเขียนแรงกระทำนะครับมันก็จะมีแรง mg น้ำหนักนะฉุดขอลงครับ20 นิวตัน แล้วมันก็จะมีแรงเสียดทานสถิตมากสุดต้านไว้ การที่เราพิจารณาว่ากอเริ่มจะถลายก็หมายความว่าขณะนี้นะครับขอมันก็ยังอยู่นิ่ง กอกับคอมันก็ยังอยู่นิ่ง คำว่าเริ่มจะถลายแสดงว่ายังไม่ได้ถลายนะมันจะอยู่นิ่งนะครับดังนั้นเราก้างว่าเมื่อกอเริ่มจะถลายหมายความว่ายังไม่ได้ถลายครับยังอยู่นิ่ง ถ้ายังอยู่นิ่งแสดงว่าซิกมา F มันจะต้องเป็นศูนย์ครับ พอเริ่มจะถลายยังไม่ได้ถลายนะยังอยู่นิ่งนะซิกมาเป็นศูนย์ครับซิกมา F เป็นศูนย์ก็จะหมายความว่าแรงเสียดทานสถิตสูงสุดที่ต้านไปทางซ้ายกับน้ำหนัก mg ที่ฉุดลงตัวนี้มันจะต้องเท่ากันครับ นะเพราะถ้าแรงที่ต้านไปทางนี้เท่ากับแรง mg ที่ฉุดลงเท่ากันก็จะทำให้แรงลัพธ์เป็นศูนย์ครับ แต่ Fs max ที่ต้านไปทางซ้ายมันก็จะมีค่าเท่ากับ mu s คูณ n ไง ก็จะเท่ากับ mg ของก้อนขอที่ฉุดลงครับ เห็นไหมครับ แต่แรง n มันจะเท่ากับน้ำหนักทั้งสองก้อนถูกไหมครับ เราก็แทนค่า mu s คือ 0.2 ครับ แล้วแรง n ก็จะเป็นน้ำหนักของกกับขอรวมกกับคอรวมกัน น้ำหนักคอมันเป็น 40 นิวตัน แล้วน้ำหนักคอเป็น W เล็กที่เราสมมติไว้เท่ากับขวามือ mg ของขอก็ 20 นิวตัน เนี่ยแล้วตรงนี้เราเรียนค่อยๆย้ายข้างคิดเลขก็จะหาน้ำหนักของคอได้ครับ ก็จะตอบว่าน้ำหนักของคอมันก็จะเป็น 60 นิวตันครับ นะโจทย์ข้อนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นข้อสอบ ข้ออัตนัยด้วยเติมคำตอบ นะเติมคำตอบนะครับนะเติมคำตอบในฟิสิกส์มันจะ4คะแนน โอเคครับไว้แล้วก็มาพบกันที่ตอนต่อไปครับเรียนครับ